Students, stop talking, please. First step, we will learn English vocabularies. I hope that you will remember English vocabularies. When you can understand English vocabularies, you can comprehend every skills of English, especially reading comprehension,
ต้นนั่งคนเดียว
even English conversation.
ต้นเป็น
Stop talking. This worksheet is for you, no? Okay, you already got it.
เหลือต้นต้น
Please open page two. We will start by English English vocabularies. เปิดไปหน้าที่สองไปดูที่คำศัพท์ ไม่ต้องดูภาษาไทย ดูแต่ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องดูภาษาไทย ดูแต่ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องดูภาษาไทย ดูแต่ภาษาอังกฤษหนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
จิ้มแต่ภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยหนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
สองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
สองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
สองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สี่ nice สวยงาม
N I
ดีสะสะสี่ nice สวยดีงาม
N I C E nice สวยดีงาม
สี่ nice สวยดีงาม
N I C E nice สวยดีงาม
สี่ nice สวยดีงาม
N I C E nice สวยดีงาม
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
อ่าตั้งใจโลกห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
หก in ใน
I N in ใน
หก in ใน
I N in ใน
หก in ใน
I N in ใน
หนึ่งเจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
จิ้มแปด rolling กลิ้ง
R O L L L I N G
จิ้มแปด rolling กิ้ง
R O L I N G rolling
จิ้มแปด rolling กิ้ง
R O
เฮ้ยตั้งใจ
L
เดี๋ยวมาตบขี้ปิ้นเลยดิไม่ตั้งใจเนี่ยเก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
Stop หยุด
S T O P stop หยุด
Stop หยุด
S T O P stop หยุด
นะสิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
อ่าดีมากน้องต้นเป็นคนดีนะ หล่อ กำร่างกายกำยำนะ
โยโยโย
นมใหญ่
โอ้ย
ตบมือให้ต้นหน่อย
น่าต้นไม่พอใจเลย
อ่า ลอง ลองลงมาก็คือมิสนองยองฮา
โอ้ย คือเลขอะไรอ่ะ
ทำไมที่หนึ่งต้องเป็นผมด้วย
เลขเจ็ด
อ่าที่หนึ่งเป็นครูปอก็ได้ที่สองเป็นต้นพอใจไหม
ไม่พอใจ ผมจะเอาที่หนึ่งล้าน
เออ
ให้เอาที่หนึ่ง
ใครๆก็ชอบอ่ะใครๆก็ชอบผู้หญิงไอ้ใครๆก็ชอบผู้ชายนมใหญ่ ไม่งั้นซุปเปอร์แมนจะนมใหญ่เหรอที่ไม่เก่งใหญ่ไหมซุปเปอร์แมน เออ ผู้หญิงชอบผู้ชายนมใหญ่ไม่งั้นซุปเปอร์แมนจะนมใหญ่เหรอครูปอยังต้องไปเล่นกล้ามให้นมใหญ่เลย เออ ยองฮาภูมิใจไหมที่นมใหญ่ ภูมิใจมาก
ยังไม่ตอบเลยตอบไม่ใช่กัน
เออเอา ต่อไป ขวามือโลกนะ Nice smell กลิ่นหอมไอ้ nice smell กลิ่นหอม
Nice smell
ตรงขวามือที่เป็นเครื่องหมายปีกกานะโลก Nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
เอาใหม่ Nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E
L L nice smell กลิ่นหอม
เอาเอก nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
พอดีอาจารย์หม่อมเสวยพระโอสถไปมามันเลยเนี่ยมันเลยง่วง นะ
ง่าย
เอาใหม่ got ได้รับหนึ่ง got ได้รับจิ้มจึงอังกฤษด้วย
ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
จิ้มหนึ่งด้วยหนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
สองบอลลูกบอล
B A L ball ลูกบอล
สองบอลลูกบอล
B A L ball ลูกบอล
สองบอลลูกบอล
B A L ball ลูกบอล
นี่ไหนลองตั้งใจเรียนเซสาม smell ดมอ่าสาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สี่ nice ดีสวยงาม
N I C E nice ดีสวยงาม
สี่ nice ดีสวยงาม
N I C E nice ดีสวยงาม
สี่ nice ดีสวยงาม
N I C E nice ดีสวยงาม
เนื้อจิ้มห้าด้วยลูกห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
ห้า wet เปียก
W E T wet
ไหนลองตั้งใจเรียนสิหก in ใน
I N in ใน
หก in ใน
I N in ใน
หก in ใน
I N in ใน
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
นักเรียนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกครูปอขออนุญาตยกเลิกรอบไปพระวิหารก่อน
ไปไปหา
ไปไหนแล้วครู
ไปพระวิหาร ยกเลิกไปก่อน ไปไม่ไหวแล้วครูปอรู้สึกประชวร
โรงพยาบาล
ห้า wet เปียกจิ้มอังกฤษเซ่ห้า wet เปียก
ไม่ใช่เหรอครู
เปียก
ห้า wet เปียก
เจ็ด
อ๋อเจ็ดแล้วเหรอจ๊ะเจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y
play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y
play เล่น
แปด rolling กลิ้ง
R O L L I N G rolling กลิ้ง
นี่ตั้งจุยแปด rolling กลิ้ง
R O
R O L I N G rolling กลิ้ง
แปด rolling กลิ้ง
R O L I N G rolling กลิ้ง
เก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
เก้า stop หยุด
S T O
P stop หยุด
นี่นักเรียนตั้งจุยเก้านี่จิ้มภาษาอังกฤษเลยเดี๋ยวมันตกขี้ปิ้นเลยเก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
ต่อไป nice smell อ่ากลิ่นหอม
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
เอาเอก nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
นี่ตั้งจุย nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
เอาใหม่หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
หนึ่ง got ได้รับ
G O T got ได้รับ
สองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
ตั้งใจสองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
สองบอลลูกบอล
B A L L ball ลูกบอล
จิ้มอังกฤษด้วยโลกสาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สาม smell กลิ่น
S M E L L smell กลิ่น
สี่ nice ดีงามสวยงาม
N I C E nice ดีงาม
สี่ nice ดีงามสวยงาม
N I C E nice ดีงามสวยงาม
สี่ nice ดีงามสวยงาม
N I C E nice งามดีงามสวยงาม
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
ห้า wet เปียก
W E T wet เปียก
เปียก
ตั้งจุยหก in ใน
I N E ใน
หก in ใน
I N E ใน
หก in ใน
I N E
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
เจ็ด play เล่น
P L A Y play เล่น
แปด rolling กลิ้ง
R O L L I N G rolling กลิ้ง
แปด rolling กลิ้ง
R O L L I N G rolling กลิ้ง
นี่จิ้มอังกฤษตามไปด้วยจะได้ฉลาดแปด rolling กลิ้ง
R O L L I N G rolling กลิ้ง
เก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
เก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
เก้า stop หยุด
S T O P stop หยุด
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
สิบ now เดี๋ยวนี้
N O W now เดี๋ยวนี้
ต่อไป nice smell กลิ่นหอม
N I C E S M E
L L nice smell กลิ่นหอม
nice smell กลิ่นหอมตั้งจุย
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
nice smell กลิ่นหอม
N I
S
N I C E S M E L L nice smell กลิ่นหอม
นี่เปิดไปหน้าแรกลูก มาเดี๋ยวอาจารย์หม่อมจะดูให้
เฮ้ย
ภาพที่หนึ่งนะ What are Flossie
Flossie
got a ball
Got a ball.
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
Flossie
Flossie
got a ball
Got a ball.
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
Rolling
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 Rolling.
Wolf
Wolf.
กิ้ง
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 Wolf
Wolf.
แสดงว่าอ่า Flossie เป็นเป็น
เป็น
หมานะ Flossie
ดูคน
got a ball
Got a ball.
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
ภาพที่สอง now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
Mom
ฮะ
Nice smell
Nice smell.
แม่ครับ
ฮะไม่ใช่
Mom Mom
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ mom
อ่า
Nice smell
Nice smell.
กลิ่นหอมจังเลย
กลิ่นหอมจังเลย
เดี๋ยวครูดูก่อนนี่มันอะไรแป๊บหนึ่ง
ดูก่อนนี่มันอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงผมเป็นโรคสั่นขาหยุดสั่นขาไม่ได้แกมันจะไม่สบายนะผมเป็นโรคสั่นขา
คอรัสมันเป็นชื่ออะแต่ไม่รู้ชื่อหมาหรือชื่อคน
ชื่อ
ช่างเถอะ Now I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
อยู่ใน
อืม Nice smell
Nice smell.
กลิ่นหอมจังเลย
ครูครับ ยักษ์ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อันที่สอง
อันที่สอง
อันที่สองเหรอ
อันที่สองครับ
ยักษ์ไหนจ๊ะ
ไหน
อันยักษ์อันอันนั้นอันที่สาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองนี่ภาพที่สอง
ยักษ์
ภาพที่สองลูก Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
อืม Nice smell
Nice
ดูตามสิกลิ่นหอมจุงเบย
กลิ่นหอมจุงเบย
คอรัส
คอรัส
ภาพที่สาม now I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
Yuck
Yuck
น่าขยะแขยง
เยี่ยมแย่
เดี๋ยวครูปอเช็คก่อนว่าแปลว่าน่าขยะแขยงเปล่า
แบบอี
เพราะครูปอเคยโดนผู้หญิงศิลปินด่าว่ายักษ์
อีอะไรประมาณนี้เหรอแบบยักษ์อีอี
รู้สึกน่าจะใช่
อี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 ยักษ์แปลว่าอีหรือเปล่าอี
อ่าแปลว่ายี่น่าขยะแขยง
อี
หมามันเกลียดน้ำไงหมากับแมวมันเกลียดน้ำ
ทำไมน้ำเป็นสีน้ำเอ้ย
หมากับแมวไม่ชอบอาบน้
น้ำสี
ำนะ Now I'm in the
I'm in the
ตอนนี้ฉันอยู่ใน
ตอนนี้ฉันอยู่ใน
ภาพที่สามนะลูก yuck
Yuck
ยี
อี
หน้าอย่าแหยง
หน้าอย่าแยง
I'm wet
I'm wet
ฉันเปียกแล้ว
ฉันเปียกแล้ว
Chorus
Chorus
ภาพที่สี่ Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
Oh
Oh
please play
Please play
โอ้
โอ้
โปรดเล่นกันเถอะ
โปรดเล่นกันเถอะ
Chorus
Chorus
เอาห้า Now I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
I'm tired
I'm tired
ฉันเหนื่อยแล้ว
ฉันเหนื่อยแล้ว
หก rolling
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 กิ้ง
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 stop
Stop
หยุดเถอะ
หยุดเถอะ
Forty Flossie
Flossie
got a
Got
อ่า แล้วก็ Flossie ก็หลับไปนะ
อ่ะแล้วจบ
อ่าเอาใหม่ดูภาพที่หนึ่ง
อ่ะแล้วก็จบเลย
Flossie
Flossie
got a ball
Got a ball
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
Flossie
Flossie
got a ball
Got a ball
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
ดูนะลูก rolling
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 วู้ กิ้ง
กลิ้ง
กิ้ง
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 วู้
วู
Flossie
Flossie
got a ball.
Got a ball.
Flossie
Flossie
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
อย่าเพิ่งจดจ้า ภาพที่สอง Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
อืม Nice smell
Nice smell
กลิ่นหอมจุงเบย
กลิ่นหอมจังเลย
Chorus
Chorus
นะที่ chorus ต่อไปภาพที่สาม Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
อยาก
อยาก
ยี
ยี
หน้าอยากแยง
หน้าอยากแยง
I'm wet
I'm wet
ฉันเปียก
ฉันเปียก
Chorus
Chorus
อันที่สี่โลก Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
Oh please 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 play. Oh
O
please play.
Please play.
Oh
โอ
โปรดเล่นกันเถอะ
เล่นกันเถอะ
Chorus
Chorus
Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน ปิ้ว
I'm tired.
I'm tired.
ฉันเหนื่อยจุงเบย
ฉันเหนื่อยแล้วเลย
Rolling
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 Stop.
Stop.
Flossie
Flossie
กิ rolling กิ้งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
หยุด
หยุด
Flossie
Flossie
got a
Got a
Flossie
Flossie
ได้แล้ว
ได้แล้วได้อะไรอ่ะ
นี่ นั่นน่ะสิ
สองจริง
อ่า น้องนุ่น เดี๋ยวอาจารย์หม่องจะดูให้นะจ๊ะ อ่า ดูภาพแรก Flossie
ภาษาอะไรเนี่ย
แน่เดี๋ยวมาทุบเลยเนี่ยอยากลองตบขี้ปิ้นไหมไม่ตั้งใจเรียนอ่ะ
หนูกำลังดู
อ่ะ
ว่าข้างบน
ไหนลองตั้งใจเรียนซิมีตัง ต้น ถ้าเกิดมีตังค์นะไม่ตั้งใจเรียนนะครูจะให้มีตังค์เลือกว่าจะแต่งงานกับต้นหรือยองฮา
ต้นมีแฟนแล้วค่ะ
น่ากลัวว่ะ
อะไร ดีใจเลยเหรอถึงขนาดต้องยกมือไหว้ครูจะได้มีตังค์อ่ะ อยากได้มีตังค์เป็นเมียหรือเป็นผัวเลือกเอา
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
อ่าเร็วๆอ่าเดี๋ยวรอต้นก่อน
ระวังได้ยินเสียงกองกองนะ
ต้องขโมย
เฮ้ย
ต้น
ยองฮาเอาไหม
ต้นจีน่า
แต่งงานกับมีตังค์ เท่นะ
ต้นนี่แหละ
เอ้ยจะแต่งงานกับต้นเหรอ
ต้นมีแฟนแล้ว
เอ้ยจะแต่ง
ไปยังไงนะตรงมา
อ่าเร็วๆตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนภาพแรก
เราจะไป
ฟอเซ่
ฟอซี่
got a ball
กอดบอ
ฟอเซ่
ฟอซี่
ได้ลูกบอล
ได้ลูกบอล
ฟอเซ่
ฟอซี่
got a ball
กอดบอล
ฟอเซ่
ฟอซี่
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
rolling
โรลิ่ง
rolling
โรลิ่ง
rolling
โรลิ่ง
woof
วู
กิ้ง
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 woof
วู
Flossie
ฟอซี่
got a ball
got a ball
Flossie
ฟอซี่
ได้ลูกบอลแล้ว
ได้ลูกบอลแล้ว
Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
อืม Nice smell
Nice smell
ภาพที่สองนะลูกกลิ่นหอมจุงเบย
กลิ่นหอมจังเลย
Chorus
Chorus
ภาพที่สาม Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
อยาก
อยาก
ยี่
ยี่
หน้าหยักแหยง
หน้าหยักแหยง
I'm wet
I'm wet
ฉันเปียก
ฉันเปียก
Chorus
Chorus
ภาพที่สี่ Now
Now
I'm in the
I'm in the
ตอนนี้
ตอนนี้
ฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
Oh
Oh
please play
Please play
โปรดเล่น
โปรดเล่น
Chorus
Chorus
ภาพที่ห้า Now
Now
I'm in the
I'm in the
I'm tired
I'm tired
ฉันอยู่นะอาฉันอยู่ใน
ฉันอยู่ใน
ปิ้ว
ฉันเหนื่อยจุงเบย
ฉันเหนื่อยจังเลย
หก scoring
Rolling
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 กิ้งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
stop
Stop
หยุด
หยุด
Flossie
Flossie
Got a
Got a
Flossie
Flossie
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอเค เบรก
แม่ใครชื่อเก่ง